CR-V Gen สี่ ลากสไลด์มาครับ รถผู้รับเหมา เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ต้องบอกเลยว่าหลับกลางอากาศอีกหนึ่งคันครับผม สวัสดีครับผมกับปั๊บเช่นเคยนะครับในช่วงของซ่อมรถยนต์บ้านๆนั่นเองนะครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งคันอีกหนึ่งรุ่นนะครับซึ่งเป็น CR-V Gen สี่ นั่นเอง ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยใช้สมบุกสมบันอีกแล้วอีกหนึ่งคันนะครับเลขไมล์ก็รู้สึกจะเกือบเกือบสี่แสนกว่าโล แล้วก็เบื้องต้นเลยคือลูกค้าเนี่ยเอาไว้ใช้ออกต่างจังหวัดวิ่งไซต์งานนะครับเขาเป็นผู้รับเหมานั่นเอง แล้วก็ต้องบอกเลยว่าตัวรถเนี่ยค่อนข้างโทรมหนักมาก ๆ จากที่ผมดูเบื้องต้นแล้วนะครับรถคันนี้เนี่ยสไลด์มาเพราะว่าลูกค้าแจ้งมาว่ารถหลับกลางอากาศนั่นเอง สตาร์ทไม่ติดไฟไม่มีอยู่ๆกด push start ไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็ไฟปั๊บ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 ขึ้นเต็มหน้าปัดไปหมดเลย แล้วเบื้องต้นแล้วเนี่ยจากที่ผมเช็คเนี่ยบนหน้าปัดเนี่ยไฟ engine check โชว์ทุกตัว จากการที่ผมดูแล้วเบื้องต้นก็ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงอยู่นะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วในเมื่อเอาเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะดูแลให้เป็นอย่างดีครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยละกันสำหรับเจ้าตัวนี้เลย CR-V Gen สี่ ไปชมภาพประกอบกันละกันนะฮะ ซึ่งตัวรถเนี่ยต้องบอกเลยว่าค่อนข้างเลอะทั้งคันนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์เนี่ยก็เยิ้มไปทั้งตัวเลยนะครับ เราก็เลยได้ทำการตัดสินใจแทนลูกค้าเลยว่าการทำในครั้งนี้เนี่ยคงจะต้องยกเครื่องออกมานะครับ overhaul รอบข้างซีลรอบตัวทั้งหมดนะครับผมและสาเหตุรถคันนี้เนี่ยที่ดับกลางอากาศนะครับ เพราะว่าหนึ่งครับไดชาร์จเสียนั่นเองนะครับ เลยทำให้แบตเตอรี่ในรถเนี่ยเลี้ยงไฟไม่พอนะครับ เลยทำให้กดสตาร์ทรถไม่ได้ด้วย อันดับที่ สอง เครื่อง heat พัดลมหม้อน้ำไม่ทำงาน เพราะว่าไฟเลี้ยงไม่พอนั่นเอง แล้วก็ทำให้รถสตาร์ทไม่ติดเครื่อง heat แล้วก็บวกกับตรงไดชาร์จเสียพร้อมกันไปเลยนะครับ ก็เลยทำให้รถคันนี้จะต้องสไลด์มาหาเรานั่นเอง การดูแลรักษาเบื้องต้นของเรานะครับ เราก็ได้ทำการยกเครื่องออกมาล้างนะครับ ทั้งหมดเลยแล้วก็เปลี่ยนซีลทุกอย่างเท่าที่จะต้องเปลี่ยน แล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่ พอเอาเครื่องขึ้นรถแล้วเนี่ยเราก็ได้ทำการตรวจเช็คในส่วนของไฟเช็คโชว์นั่นอีก ก็ยังมีอยู่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ ยังมีอยู่เนื่องจากออกซิเจนเซนเซอร์เนี่ยมันเสียเสียมาตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าตอนนี้ โอ ทู เซนเซอร์ เสียอยู่หนึ่งตัว ซึ่งตอนนี้งบก็ค่อนข้างบานปลายไปพอสมควรแล้วนะครับเพราะว่ารื้ออะไรก็พังรื้ออะไรก็พังรื้ออะไรก็พังนะครับผมเบื้องต้นแล้วลูกค้าให้งบมาประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับแต่ว่ามันต้องเกินขึ้นมาเพราะว่าพอรื้อออกมาแล้วยางแท่นเครื่องก็กระจุยกระจายพอสมควรนะครับผมก็เลยลูกค้าบอกว่าอะไรที่ใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนอะไรที่ควรจะต้องเปลี่ยนก็เปลี่ยนละกันอะไรอย่างนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เบ็ดเสร็จเลยเนี่ยรถคันนี้ก็จบไปประมาณ หกหมื่น กว่าบาทเลยนะครับก็ในอันนี้ก็คือในส่วนของ overhaul เครื่องยนต์นั่นเองผมมองว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ระดับหนึ่งละสิ่งที่ผมยังอยากจะให้ทำต่อนะครับก็ในเรื่องของช่วงล่างพอช่วงล่างนี่ พอกันกับเครื่องยนต์เลยนะครับผมใช้อายุการใช้งานมาก็ค่อนข้างที่จะหนักมากพอสมควรผมเองก็เลยคิดว่าเอาไว้เป็น choice ในอนาคตให้กับลูกค้าเดี๋ยวให้ลูกค้าเตรียมตัวเตรียมใจไว้หน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาทำในส่วนของช่วงล่างกันต่ออีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนของ check engine เนี่ยที่โชว์มาเนี่ยก็เราก็ได้ทำการค่อยๆไล่เช็คทีละตัวสองตัวสามตัวนะครับแล้วก็ learn calibrate ใหม่นะครับโดยคอมพิวเตอร์ของเรานะครับผมแล้วก็ลบมันออกไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของเทคนิคนะครับเล็กๆน้อยๆในส่วนของตัวระบบไฟฟ้าภายในรถนะครับก็ยังดีโชคดีที่ว่ากล่องไม่ช็อตพังไปด้วยต้องบอกเลยนะว่าในเคสที่ไดชาร์จพังเนี่ยจะทำให้ระบบทุกอย่างรวนทั้งหมดในแบบนี้นะครับอันดับแรกอันดับที่สองเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าเราขับอยู่บนทางด่วนทางไกลๆเปิดไฟฝนตกเนี่ยแล้วไฟมันค่อยๆวูบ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 หายไปเนี่ยต้องบอกเลยนะรีบจอดข้างทางให้โดยด่วนเลยอาจจะทำให้เครื่องยนต์ดับในขณะที่รถวิ่งอยู่แล้วเบรกล็อกก็ได้นะครับอันนี้ค่อนข้างอันตรายต้องบอกเผื่อเอาไว้นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าขับขับอยู่ในความเร็วสูงอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆรถดับพับเข้าไปเนี่ยอาจจะทำให้เครื่องยนต์น็อกได้หลับได้เช่นกันทำให้ชาร์ปละลายได้เพราะว่าในการจ่ายไฟจ่ายหัวฉีดนะครับมันหัวฉีดก็ต้องใช้ไฟเหมือนกันนะการจ่ายน้ำมันเนี่ยมันก็อาจจะแบบค่อยๆบางลงบางลงบางลงทำให้ลูกแตกได้นะครับหรือชาร์ปละลายได้นั่นเองนะครับผมเครื่องน็อกได้ว่างั้นเถอะก็เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ CR-V Gen สี่ ของคันนี้นะเราก็ได้ทำการเปลี่ยนรอบข้างของตัวรถไปค่อนข้างที่จะเกือบหมดแล้วแล้วก็เหลือแค่ช่วงล่างผมเองได้เอาไปทดสอบ test รถมาเรียบร้อยบ้างแล้วส่วนหนึ่งขับดีขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเพราะว่าเดิมแล้วเนี่ยตอนก่อนหน้านี้ก่อนที่จะน็อกมาเนี่ยลูกค้าเคยนำมาให้เราเนี่ยได้ตรวจเช็คทีหนึ่งแล้วแต่ว่าตอนนั้นมันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราก็เลยได้ทำการไปลองรถมาก่อนหน้านั้นนะครับได้ประมาณสักสามเดือนเองมั้งแล้วก็กลับมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงพอสมควรนะ ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับ CR-V Gen สี่ ยังไงแล้วก็ขอฝากไว้แล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากจะนำรถมาให้เราตรวจเช็ค เราก็ตรวจเช็คให้ฟรีทุกรายการ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเราจะทำใบเสนอราคาเพื่อเสนอลูกค้าก่อนที่จะเริ่มทำนั่นเองนะครับผมนะ แล้วเราก็ตรวจเช็คฟรี อันนี้คือปัจจัยหลักของเรา ยังไงแล้วก็อยากจะให้ลูกค้าเข้ามาตรวจเช็คกับเราก่อนนะครับ บางบางอย่างแล้วลูกค้าอาจจะไปเช็คที่อื่นมาที่ที่นู่นที่นั่นบอกอย่างนั้นบอกอย่างนี้นะครับ แต่ว่ามาเช็คกับเรา เราอาจจะมีทางเลือกที่ดีกว่าให้กับลูกค้า อันนี้ผมค่อนข้างมั่นใจ เพราะว่าหลังจากที่ผมเจอพบปะลูกค้าอยู่ทุกๆวันนะครับ ที่ลูกค้าไปตรวจเช็คจากที่อื่นมา แล้วก็โดนสั่งเปลี่ยนสั่งเปลี่ยนสั่งเปลี่ยนอะไรเงี้ยนะครับ บางทีแล้วลูกค้าก็ ไม่กล้าพูดไม่เป็นไร เอาเป็นว่าบางอย่างแล้วปั๊บเองจะมีภาพประกอบให้ลูกค้าได้เห็นเลยว่าเฮ้ยรถผมเนี่ยเอ้ยรถลูกค้าเนี่ยเอาขึ้นไปเช็คแล้วเนี่ยผมจะถ่ายรูปเก็บไว้ให้หมด แล้วก็ได้เอารูปไปให้กับลูกค้าดูก่อนตัดสินใจเลยว่าจะทำหรือจะไม่ทำนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ยังไงแล้วก็ SQUAD Service Center ครับ ฝากไว้ด้วยละกัน ร้านของเราเปิดทุกวันครับ เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับ จันทร์ถึงอาทิตย์ไม่มีวันหยุดนะ มีวันนักขัตฤกษ์บางวันที่เราจะหยุดนะครับ แล้วก็จะหยุดทุกวันอาทิตย์สัปดาห์ที่ สอง ของเดือน เบอร์โทรศัพท์แล้วกันครับ ศูนย์ เก้า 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 ห้า สาม ห้า สอง ห้า หนึ่ง หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด หก สี่ สี่ หก หนึ่ง ร้านของเราก็กำแพงดำๆนะ อยู่ถนนจตุโชติเข้ามาง่ายครับ เดินทางสะดวกครับผม แล้วก็ search ใน Google Map ได้เลยนะครับ ค่อนข้างที่จะตรงพอสมควรนะอ่าประมาณนี้ละกัน ก็ฝากไว้ณที่นี้ด้วยละกัน ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจแนะนำว่านัดจองคิวเข้ามาก่อน อย่า walk in เข้ามา เพราะบางทีแล้วรถลูกค้าที่นัดเอาไว้ จังหวะที่รถเยอะ ลูกค้าที่ walk in จะต้องรอนานนะครับ อันนี้ต้องบอกเผื่อเอาไว้ก่อน ก็ยังไงก็ฝากไว้ณที่นี้ด้วยละกันสำหรับ SQUAD Service Center ครับผม วันนี้ปั๊บเองก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้ละกันครับ สวัสดีครับ